สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับ มื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งตู้ฟักไข่นะครับ ซึ่งมัน มันประสบความสำเร็จแล้วนะครับที่เอาไข่นกกระทาใส่มันได้ มันได้ฟักแล้วนะครับฟักแล้วถาดหนึงนะครับ กำลังฟัก เมื่อเมื่อวานมันกำลังจิกจิกเปลือกไข่จิกเปลือกไข่จะตื่นเช้ามานะครับ ออกแล้วครับฟักแล้ว ฟักแล้วเนี่ยมึงประมาณ เกือบครึ่งแล้วล่ะเกือบครึ่ง เกือบครึ่งแล้วมีอยู่ร้อยสี่สิบหน่วยเกือบครึ่งแล้วนะครับ นี่แหละในตู้นี้นะครับอ่ะอยู่ในตู้นี่แหละ เดี๋ยวไปไปเบิ้ง เลยครับนะนี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ตกปะ ตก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 โอ้ตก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  ถาดกลางนะครับฝัก อันนี้มันถาดไข่เดี๋ยวผมเอาไว้ในนี้ก่อนเพราะว่ามัน มันเอ่อไม้มันสูงอยู่มันอาจสิบ่ออกออกบ่ได้ นี่นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับตู้เย็น มาดัดแปลงเป็นตู้ฟักไข่นะครับ นี่ครับผม สุดยอดมากครับผมเจ๋วเลย นี่ละสุดยอดสุดยอด กำลังกำลังฟักเลยนะครับขนกำลังเริ่มฟู ขนกำลังเริ่มฟูนะครับ ในในนั่นกำลังฟักนั่นอยู่แก่ๆนั่นเปียกเลย อ่าเดี๋ยวผมก็สิเอาเปลือกไข่ออกครับ เปลือกไข่ออกแล้ว ว่ามันสิได้ว่ามันสิได้จักตัวแล้วนะครับในการฟักนี้นะครับ นี่นี่มันสิโดดออกเลย <laughs> งามนะงามงามนะเว้ยยืนเสื้อครับพยานตกจังหน่อยเลย ลงล่างก่อน นะครับถาดถาดนี่ฟักแล้วก็สิเป็น ก็สิเป็นถาดนี่ แม่นบ่วะถาดนี่แหละนะครับเพราะว่าต่อกันอยู่ห่างกันอยู่ประมาณห้าถึงหกมื้อนะครับ อ่านี่แหละนะครับ ถาดนี้ผมเอานกออกผมก็จะเอาไข่มาใส่นะครับ ช่วงนี้เฝ้าผลิตก่อน อุณหภูมิเมื่อคืนเมื่อเมื่อวานนะครับ ฟาดไปถึง ถึงเอ่อสามสิบแปดมันเลยพี่น้องเมื่อคืนโอ้ผมย่านนกตายว่าซั่นแต่ว่าบ่มีปัญหาหยังนะครับ นี่อุณหภูมิก็ ก็บ่ได้แบบ ตรงแบบว่าในทฤษฎีเขานะครับแต่ว่าการ ปฏิบัติการลงมือทำนี่มัน มันก็สำเร็จขึ้นนะครับนี่เบิ่งเอานะครับ สำหรับใครเชื่อ เชื่อดีบ่ดีเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับผม เบิ่งเอาเลย <laughs> กำลังงามๆเลยนะครับนกขาวก็มีเป็นบางตัว ขาวขาวบ่แท้เพราะว่ามันมีมันมีตัวผู้อยู่ ที่ผมเอ่อเป็นพ่อพันธุ์มันมีตัวผู้ตัวขาวตัวเดียว จะมันสิได้ดูขาวบ่บุนี่นี่แหละนะครับ มีอยู่อยู่นี่ก็มีสามตัวเพราะว่ามันตกตกลงรางเลย บ่ตายถือว่าแข็งแรงอยู่ ผมบอกไปก่อนเลยนะครับสำหรับนก นกที่ผมฟักได้อยู่ทั้งหมดนี่ผมบ่เคยให้วัคซีนจักตัวเลย บ่เรื่องว่า บ่ให้วัคซีนมันบ่บ่ให้วัคซีนมันสิเป็นหยังบ่ ผมเลี้ยงมาก็บ่เคยมีปัญหาเลยล่ะนะครับเพราะว่า เอ่ออัตราการตายที่เราไปไปเลี้ยงในบ่ออนุบาล มันก็แทบสิบ่ตายเลยเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าเรา เรา save ในด้านด้านเอ่อ ด้านที่แนวให้อาหารเออแนวให้น้ำนะครับเพราะว่า นกน้อยมันสิ ลงไปกินนะแล้วมันขึ้นบ่ได้มันสิเป็น แนวให้น้ำเดี๋ยวเด้อ โอ้ยใส่ละ นี่แหละนะครับแนวให้น้ำแบบนี้แหละนี่ บัดนี้ save ในการ การ save ของเราก็คือว่าเอาหินหินใส่นะครับเอาหินใส่ไปในหันเลยเพื่อให้มันง่อยนะครับให้มันง่อย นี่แหละ ถ้านกมันมีความอบอุ่นจังได๋ก็บ่ตายนะครับถ้ามัน บ่หนาวถ้ามันหนาวเรียบร้อยเลยตายนะครับ นี่แหละผมเลี้ยงมาก็แข็งแรงดีเด้อล่ะ บ่ได้ให้วัคซีนก็ได้ นะครับนี่แหละ รู้ข้างในขน เดี๋ยวผมสิเอา ขอ เวลาเอาเปลือกไข่ออกจากข้าวนะครับเราก็สินับไปพร้อมๆกันว่า มันสิได้จักโตแล้วนะครับในการฟักนะครับ แล้ว ตู้ของผมตู้นี้มันสิ ฟักได้ พอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่นะครับในการฟักไข่นะครับท่านผู้ชม นี่แหละงามๆเลยครับผม อ่าครับผมอ่ะ อ่าครับผมท่านผู้ชม เอาเปลือกแล้วนะครับ ได้อยู่เจ็ดสิบสี่นะครับ นี่เจ็ดสิบสี่ฟองนะครับสำหรับหมูที่ฟักออกมาแล้วนะครับนี่ เจ็ดสิบสี่ตัวครับผมนี่ครับผมงามๆเลยครับผม เจ็ดสิบสี่ เพราะว่าผมเอาใส่นี่ถาดนี้มันหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับฟักได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับท่านผู้ชม หลายเครื่องแล้วนะครับ ยังอีกแต่ว่าก็ยังอีกอยู่หมูที่กำลังจิกนะครับนี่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  นี่นี่เห็นแล้วนี่นี่ที่ออกแล้วนี่ นั่น คุณรุนรถเจ็ดสิบห้านะครับ โอ้นั่นนั่นตกซะเนาะหมูนี่ เนี่ยกันเลยนะครับหมูที่เบาะก็ยังหลายนะครับ อืม อ่ายังหลายยังหลายอยู่นี่หมูนี่ อืมออกแล้ว ปึ๊ดนี่เขาออกเองดีกว่านะครับ อ่านี่แหละนะครับงาม งามงามเลย ส่วนตู้นะครับผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับตู้ฟักไข่ของผมก็ท่านใดที่ สนใจในการที่สิดัดแปลงจากตู้เย็นเก่าไปเฮ็ดเป็นตู้ฟักไข่นะครับเบิ่งคลิปผมได้ครับเลื่อนหาเบิ่งครับ จะคลิปใดผมวูผมถือเอาลง อ่านะครับแต่ว่าผมเอาลงเอาละรีวิวนะครับรีวิวตู้ฟักไข่เฮ็ดจากตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม งามเลย ฟักได้แล้วนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละพามาเบิ่งนะพามา นี่แหละมาชมมา มาชมมาเบิ่งนกกระทานะครับสำหรับตู้ เฮ็ดใหม่ของผมนะครับ อ่านี่ออกอีกแล้วท่านผู้ชม เจ็ดสิบหกตัวเหรอ มันสิออกหลายกว่านี้ดอกอืมคาดว่าเนี่ยเบิ่งมันจิกจิกไข่หลายหน่วยอยู่ไหม อืมเดี๋ยวหน่วยนี่หน่วยนี่ก็จิกกันได้นี่ อืม หน่วยนี้ว่าหันมีนะครับก็มีเป็นบางหน่วยมีเชื้อ บางหน่วยบ่มีเชื้อนะครับอืม ก็ปนๆกันไปบ่เป็นหยังนะครับอาสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดชอบใจอย่าลืม กดไลค์ให้หนุ่มมาร์ค Channel นั้นแน่นะครับอ่ะ ก็ไว้พ้อกัน คลิปหน้าครับคลิปหน้าก็ เดี๋ยวผมพาไปไปเฮ็ดไปเบิ่งอีหยังก็รอติดตามนะครับแต่ว่า ถ้าต่อไปบ่โดนนะครับผมหาหกมื้อฟักอีกแท้แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีก คลิปต่อไปพุ่นแล้วนะครับอ่ะไปพ้อกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม